สวัสดีค่ะพบกับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะวันนี้พบกันวันพฤหัสที่24นะคะกุมภาพันธ์นะคะวันนี้จะพามาดูบรรยากาศ การชำไผ่ลงถุงนะคะวันแรกของไร่สุขสวัสดิ์ของเรานะคะ วันนี้พามาดูในโรงอบก่อนนะคะโรงอบ ชุดนี้นะคะไผ่พันลายเสือของเราเข้าโรงอบวันที่10กุมภานะคะ ได้13วันแล้วนะคะ พามาดูว่า เป็นยังไงนะคะ แตกหน่อดีไหมนะคะแล้วก็แตกรากแตกแขนงดีหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็กำลัง ทยอยแตกแขนงนะคะอันนี้เราปีนี้จะไม่ให้ขึ้นยาวนะคะเพราะว่าเราจะชำแล้วก็เข้าโรงอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพามาดู ว่าแตกหน่อเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งที่เขา สมบูรณ์นะคะเขาก็จะแตกหน่อแตกรากประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ตาอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ตาเยอะมากอันนี้เขาจะมีตา ทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ตาหน่อเยอะนะคะอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นับให้ดู1 2 3 4 5 6 7 8นี่ค่ะโอ้ย จังเมนดูเนาะ ตาเยอะนะคะแล้วก็ กำลังแตกรากแตกหน่อ นี่ค่ะรากก็ กำลังขึ้นเยอะนะคะ นี่ค่ะรากฝอยกำลังขึ้นนะคะ นี่ค่ะรากขาวๆรากฝอยกำลังมาแล้วนะคะ นี่ค่ะแขนงหน่อก็ มานะคะนี่ค่ะขาวๆ นี่ค่ะ อันนี้รากก็ เยอะนะคะ สำหรับ ลูกค้านะคะที่ออเดอร์ไผ่ รวกหวานสุขสวัสดิ์ไว้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ไร่เราก็กำลัง ทยอยรีบทำนะคะ รีบชำอยู่นะคะ สบายใจได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ สนใจปลูกไผ่นะคะ ไผ่เป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไวนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์ลายเสือเนี่ย เป็นพันธุ์ที่ อร่อยมากนะคะ รสชาติหวานเหมือนข้าวโพดนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามา ชมมาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ ไร่สุขสวัสดิ์ของเราได้นะคะ ที่บ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ หรือว่าสนใจโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0819845179 นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไร่สุขสวัสดิ์ของเราก็ มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า ตอนนี้ชำไผ่ไปถึงไหนแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับไร่สุขสวัสดิ์ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ